สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูก็จะมาสอนวิธีการ ดูเกรดออนไลน์นะครับ แบบอัตโนมัติผ่านโปรแกรม ไลน์ นะครับ ซึ่งนักเรียนก็สามารถ พิมพ์ชื่อตัวเอง นะครับ เพื่อที่จะดูเกรดเฉลี่ยทั้งหมด แล้วก็ ลำดับชั้นว่าได้ที่เท่าไหร่ในห้องได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนไปที่ Play Store นะครับ เพื่อที่จะทำการโหลด แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ถ้าใครที่มีโปรแกรม ไลน์ อยู่แล้วก็ ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ เมื่อเข้าไปที่ Play Store แล้วก็พิมพ์ว่า ไลน์ นะครับ ก็จะมีโปรแกรม ไลน์ นะครับ อันนี้ของครูมีแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่าเปิด แต่ถ้าของนักเรียนที่ยังไม่มีก็จะ เป็นดาวน์โหลดนะครับ สีเขียวๆอยู่ตรงนี้นะครับ นักเรียนก็โหลด มาเรียบร้อยเลยนะครับ โหลดมาให้เรียบร้อยเลย จากนั้นนะครับ เมื่อโหลด ไลน์ เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็ เปิดโปรแกรม ไลน์ ขึ้นมานะครับ อันนี้ของครูใส่รหัสไว้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม ไลน์ นะครับ ก็จะมีส่วนอื่นๆนะครับ ส่วนที่เราจะต้องไปใช้งานก็คือ ในส่วนของการเพิ่มเพื่อนนะครับ ที่เป็นรูปคนแล้วก็มีเครื่องหมายบวก อยู่ด้านบนนะครับ ให้นักเรียนกดเข้าไปเลย นะครับ เมื่อกดเข้ามาในหน้านี้แล้ว ให้ ไปที่ค้นหานะครับ ที่เป็นรูปแว่นขยาย นะครับ กดไปที่ค้นหา จากนั้นให้นักเรียนใส่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ที่ครูได้โพสต์ใน Facebook ไว้ก็คือ แอท ห้าศูนย์เก้า โอ วี จี ดี เอส นะครับ แอท ห้าศูนย์เก้า โอ วี ดี จี เอส นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มแว่นขยายเหมือนเดิม นะครับ ก็จะขึ้น ไลน์ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ นักเรียนก็กดเพิ่มเพื่อนไปได้เลย นะครับ ของครูมันไม่ขึ้นเพราะว่าครู ได้เป็นเพื่อนกับ ไลน์ ตัวนี้แล้วนะครับ ครูก็จะกดที่คำว่าแชทแล้วกันนะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าต่างแชทนะครับ อันนี้ครูพิมพ์ไว้หลายคนแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้แหละ ถ้านักเรียนเข้ามาในส่วนนี้ได้แล้ว นักเรียนก็ พิมพ์ชื่อตัวเองลงไป นะครับ เช่น เอาใครดี เอา พาณิชย์แล้วกันพาณิชย์ นะครับแล้วก็เว้นวรรคหนึ่งครั้ง พาณิชย์ขุริหานะครับ เมื่อนักเรียนพิมพ์เสร็จแล้วนักเรียนก็กดส่ง อ่า ไลน์บอทก็จะ แจ้งมาว่าพนิษฐ์ขุริหาเนี่ย วิชาภาษาไทยได้เกรดอะไรคณิตศาสตร์ได้เกรดอะไร วิทยาศาสตร์เกรดอะไรนะครับ ทุกวิชาจะขึ้นเกรดให้หนูหมดเลย นะครับแล้วก็เกรดเฉลี่ยรวม ทั้งหมดนะครับก็คือ สองจุดเก้า ลำดับที่ก็คือที่ที่สามสิบนะครับได้ที่สามสิบ จากทั้งหมดสามสิบแปดคนนะครับ บอกอีกนิดนึงนะครับห้องเราปีนี้ มีอันดับหนึ่งร่วมกันอยู่สองคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ที่โหลก็จะเป็นที่สามสิบเจ็ดนะเพราะว่าที่หนึ่งมีอยู่สองคนนะครับ เรามาลองพิมพ์ชื่อคนอื่นดูสิ ลองเอาปริศ ปริศ แพงสา กดส่งป้าย ปึ้งนะครับนี่ปริศเขาก็ได้ เกรด เฉลี่ย สามจุดเจ็ดเจ็ด นะครับวิชาอื่นๆก็ดังนี้นะครับ ได้ลำดับที่เจ็ดในห้องนะครับ อีกสักคนหนึ่ง เอาเป็น ใครดีเนาะเอาเป็นผู้หญิงแล้วกัน เอาเป็น สะ สะทร วรรคนะครับ อย่าลืมนะครับตรงนี้ สำคัญนะครับนักเรียนต้องวรรคหนึ่งครั้งนะครับถ้าพิมพ์ผิดมันก็จะไม่ขึ้นเลยนะครับ สิงหเดช อ่านี่นะครับเขาก็จะได้ เกรดของศาสธรสิงหเดช ขึ้นมานะครับเกรด C ทุกวิชา เกรดเฉลี่ยรวม C จริงๆมันจะเป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับบังเอิญว่าถ้ามันเป็นจุดศูนย์ศูนย์มันจะไม่ขึ้นนะครับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ลำดับที่ก็คือได้ที่หนึ่งนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ นักเรียนก็ลองไปแอดดูนะครับ นักเรียนก็สามารถพิมพ์ชื่อเพื่อนก็ได้ ถ้าอยากดูเกรดของเพื่อนนะครับ อยากจะดูให้เพื่อน นะครับ นักเรียนก็พิมพ์ชื่อเพื่อนลงไปได้เลย ไม่จำเป็นว่า จะต้องดูแต่ชื่อตัวเองนะครับ สามารถดูได้ทั้งห้อง นะครับสำหรับครูก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียน รักษาตัวเองให้ดีนะครับ ช่วงนี้ก็ โรคโควิดกำลังระบาดนะครับ นักเรียนก็ อยู่บ้านนะครับ อย่าออกไป ที่ชุมชนนะครับ เดี๋ยวมันจะได้รับเชื้อนะครับ ก็ ขอให้นักเรียนโชคดีนะครับ เจอกันตอนเปิดเทอมครับ สวัสดีครับ